มันถึงเลยอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมนิวแจ๋วบ่ Story in Japan นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวนาราโคเองนะครับตอนนี้ผมก็มาฮอดนาราโคเองแล้วนะครับผมทั้งในสวนสาธารณะนาราโคเองมีอย่างกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งกันครับ
อิคิมาโช
อิกิมาโช
เธอ ขี่กวางเยอะมากเลยอะ
ขี้กวาง <laughs>
เต็มเลย こんにちは
ไปแล้ว กวางตัวแรกที่เจอ
เมื่อกี้นะคะเขาก็เจอกวางตัวหนึ่งนะคะซึ่งมันไม่สนใจเขาเลย อาจจะหมายความว่าเขาบ่มีขนมหรือว่าบ่มีอาหารให้มันกินหรือเปล่าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเขาจะเอาซื้ออยู่ไสนะคะ
ตอนนี้กวางกำลังกินหญ้าอยู่นะครับทุกคนหญ้ามันกินทุกมื้อหลายมันสั่นมากเลย แต่เขาจะก็มีหมองขายนะครับขายอาหาร ไปแล้ว <laughs> เอาตัวซักไปเอาใบไม้ไหมมันกินเลย
ซื้ออาหารเอายา
<laughs> โอ้ตัวซักไปเอาหญ้าเอาใบไม้ไม่มันกินเลย
ありがとうございます。
แต่ใบมันกินเดี๋ยวน้องอะไรมันกินเดี๋ยว มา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  มา
あれあれ
ไม่กิน
食べない。
เลือกคนเลือกคน
มามา
好きなんと嫌いなんよ。
มามามา โอ้
食べない。
กินแล้ว
嫌いだな。
พอเขาเข้ามาในสวนสาธารณะนะคะก็จะมีร้านค้านะคะก็จะมีร้านขายโอโคโนมิยากินะคะร้านของฝากนะคะแซลมอนย่างนะคะก็ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะไปซื้อเซมเบะนะคะก้อนกวางนะคะ200 เยนすみません。いくら
はい。これ300円
ありがとうございます。
200เยน
อันนี้นะคะโอเค
โอ้ตัว
ほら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 。いいよ。
มันเห็นขนมแล้วไม่ได้
แจกกันแจกกัน
ありがとうありがとう
แจกกัน
早く食べますか？
แบ่งตัวอื่นด้วย มาแล้วมาแล้ว
เอาได้ไหม ได้ได้ โอ๊ย กัดดึงกางเกงเด็กเลยอ่ะ
เนาะ
กัดมันถึงเลยอ่ะมันกัด
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้なくなった
ないよ。
もうないよ。
กางเกงเด็ก
ないよ。
เด็กไม่ให้สักที
มันกินเร็วมากเลย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็กำลังจะย่างเข้าไปนะคะ ในซุ้มประตูนะคะ ซึ่งเป็นซุ้มประตูไม้ที่เก่าแก่มากนะ ซึ่งมื้อนี้มันเป็นวันหยุดนะคะ คนก็เยอะมากๆเลย ค่ะรูปปั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ ที่เฮ็ดมาจากไม้นะคะ ซึ่งแกะสลักแล้วก็เอามาต่อกันเนาะแล้วที่นี่มีอายุนะคะ ประมาณ 1,300 ปีนะคะ ก็จะมีทั้งสองฝั่งของซุ้มประตูนะคะ ค่ะก็ตามระหว่างทางนะคะ มันก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า คือกวางที่อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ มันก็จะแบบนิสัยมันก็จะต่างกันนะเนาะบางตัวมันก็จะกระชากของนะคะ ชนเด็กนะคะ หรือว่าแบบวิ่งมากระแทกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องให้เขาระวังเองนะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นป้ายแผนที่นะคะ ของสวนสาธารณะนารานะคะ นิ้วตอนนี้เขาอยู่ใดกันนะ
ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ โอโตซังบอกว่าจะพาเขาขึ้นไปเบิ่งตีนภูเขาไปเบิ่งกันวิวนะครับ เป็นวิวบนภูเขาครับแล้ว
อ๋อ
มีชื่อเสียงนะทุกคนน่ะมานี่จะต้องไปครับ
ซึ่งแบบทั้งเบิดเนี่ยก็คือสวนสาธารณะนารานะคะใหญ่มากๆเลย เธอข้างหลังมีกวางเธอนะมีกวางหน่อยนำเธอ
เขาต้องซื้ออาหารให้
เออ
ของซื้ออยู่ไหน
เออมันกันนะ
ชิกาชิกาคอจิกิเตะคอจิกิเตะ
โกจิกิเตะโกจิกิเตะมันมาหานิ้วอ่ะไปแล้ว
ไปแล้วกวางตัวนี้น่าจะท้องนะครับ ทุกคนอยู่ในท้องนะมีการขยับความครับ
ช่องใหญ่มากเลยมีเจ
ไปแล้วท้องใหญ่มากเลย ไปแล้ว
นิ้วตอนนี้กำลังจะไปใส่
ตอนนี้กำลังต่อแถวเพื่อจะเข้าไปซื้อตั๋วข้างในนะครับผมคนละ600 เยนนะครับผม
คนหลายปะ
คนค่อนข้างเยอะจังหน่อยนะครับผม
ค่ะ โอโตซังบอกว่าเขาจะปีนขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
ตรงนู้นนะครับโนบุรุนะ
ไฮโอเค
อิจิรุนะ
กาบาเตะตอนนี้เขาได้ตั๋วมาแล้วนะคะสองใบนะคะ คนละ600 เยนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเบิงของจริงกันทางด้านนี้นะคะ
วัดโทไดจิ
สวยมากๆเลยค่ะวัดโทไดจินะคะ ใหญ่มากแล้วก็เก่ามากๆเลย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกันนะคะありがとうございます
Let's go.
เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งข้างในกันนะค่ะตอนนี้นะคะเขาก็เข้ามานะคะ ในวัดโทไดจิแล้วนะคะเราที่นี่เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปไหว้ขอพรข้างในนะคะ ไปกันเลย ภาพโถงหลังคานะคะ ก็จะเป็นแบบ จะเป็นไม้นะคะ ซึ่งแบบสานกันนะคะ แต่ว่าก็มีการบูรณะไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง
พระพุทธรูปนี้ก็มีชื่อว่าลูซานาบุสึนะครับ ข้างๆ พระพุทธรูปทั้งสองข้างก็จะมีเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับทุกคน อยู่ข้างๆนะครับ พวกเขาเข้ามาแล้วพวกเขาก็มาขอพรพระพุทธรูปลูซานาบุสึกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาเงินเข้าไปหยอดข้างในนั่นนะครับ แล้วผมก็จะอธิษฐานนะครับ ผมขอพรจากพระพุทธรูปนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองนะคะ ของวัดโทไดจิที่เฮามานะคะ ซึ่งเขาเจ้าก็จะเอาไม้นะคะ ในการเฮ็ดนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเสาต้นนี้นะมันจะมีรูลอดข้างล่างนะคะ ซึ่ง ถ้าผู้ใดเคยมาเนาะมันก็จะสามารถลอดไปลอดมาได้นะคะซึ่ง
อธิษฐานก่อนหลอดนะ
แม้ซึ่งตอนเนี้ยนะโควิดนะคะก็บ่สามารถ ลอดหม้องนี้ได้นะคะ ซึ่งเขาเจ้าก็เลย เฮ็ดนะคะ คล้ายๆแบบเป็นไม้อัดนะคะ
เป็นกอง
เป็นกล่อง
มาขอบไว้
มาปิดไว้แต่ว่า ก็บอกให้ฮู้อยู่ว่าหม้องนี้เป็นหม้องที่เคยลอดมาก่อนจังซี่นะคะ
หลังจากที่เขาย่างออกมาจากวัดนะครับ ทุกคนเราตรงนั้นก็จะมองเห็นหน้าต่างนะครับ เป็นช่องหน้าต่างสองหน้าต่างนะครับ ผมซึ่งข้างนอก มองจากข้างนอกเข้าไปนะครับก็จะเห็นหน้าพระพุทธรูปนะครับ ทุกคน
พอมาถึงหม้องนี้นะคะ ก็คือแบบอากาศดีมากๆ เย็นมากแล้ว ซึ่งแบบเบื้องรอบๆเลยค่ะ รอบๆนะคะ จะเป็นต้นเมเปิลสีเขียวนะคะ ซึ่ง ประมาณเดือน8บ่
เดือน8เดือน9
มันก็จะเป็น ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งมันคงงามมากๆเลยค่ะ
ต้นนั้นนิดหน่อยมันจะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ นิ้วกำลังซื้อตั๋วนะคะ เพื่อที่ เขาจะขึ้นไปเบิ่งนะคะ แบบยอดภูเขาบนนู้นนะคะ ซึ่ง ประมาณคนละ50 บาทไทยนะคะ
150 เยนนะครับ ทุกคน ตั๋วเขา
ต้องใช้เวลาย่างขึ้นประมาณจักนาทีก็โอโตฟังว่า
บนยอด ขึ้นบนยอดสุดนี้ประมาณ35 นาที
โอเค
แต่เขาก็สิย่างประมาณ50
ไปกัน
นาทีพุ่นละ
โอเค
ตอนนี้หมู่ผมก็เดินขึ้นมาบนยอดเขาแล้วนะครับ ทุกคนใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ชั่วโมงหนึ่งเมื่อยประคักเลยนะคะ ซึ่ง
แต่ก็ คุ้มผมว่าคุ้มอยู่นะครับ กับบรรยากาศข้างบนที่
คุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะคือบรรยากาศข้างหลังนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เขาจะให้เบิ่งนะคะ ก็คือบรรยากาศข้างหน้านี้นะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
รอบๆนะครับผม
สวยมากๆเลย
เป็นวิวของน่าจะเป็นวิวของเมืองนารานะครับ ทุกคน
สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะยางลงนะคะ ซึ่งง่ายมากเลยตอนยางลง
สบายรู้สึกสบายแล้วก็เย็นสบายพร้อม
สบายนะคะ
ต้นเมเปิลกะเขียว เขียวแบบสวยงามเขียวสดใสนะครับ
หวังว่าเขาจะได้มาเห็นตอนที่มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะคะ
เดี๋ยว ฤดูใบไม้เป็นสีผมก็สิพาอิบจังมาอีกนะครับ อิบจังสู้ๆ
ได้สิบุโอโตสั่งเพิ่นบ่เมื่อยเลยเด้อ มีแต่เฮานี่ล่ะเมื่อย
<laughs> พอป่ะพอป่ะ
ค่ะหลังจากที่เฮาลงมาจากภูเขาด้านหลังนู้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เฮาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะก็ขอปิดคลิปนี้นะคะ ไปด้วยน้องกวางนะคะที่อยู่ข้างหลังเฮานะคะกับบรรยากาศของเมืองนาระและก็สวนสาธารณะของนาระนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งทั้งหมอกไปน้ำทั้งเมอยไปน้ำเนาะย่างขึ้นเนินลงเนินนะคะ ขอบคุณสำหรับการเบิ่งคลิปของทุกคนนะคะ ฝากติดตามน้ำเด้อนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ